ตั้งแต่เราเกิดมาเนาะ เราฉีดวัคซีนมาเยอะเราฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันเนาะแต่วัคซีนที่เราฉีดมาตั้งแต่เด็ก ไม่ได้มีวัคซีนไหนบอกว่าฉีดแล้วเราจะไม่เกิดโรคเนาะมันจะมีว่าฉีดเพื่อให้เราไม่เกิดโรครุนแรงเราเกิดโรคได้แต่เราจะทำให้เราป่วยน้อยลงถ้าเกิดเรามีอะไรที่ทำให้เรารอดชีวิตไปก่อนเนี่ย เราควรจะคว้ามันไว้ก่อนเพราะเราไม่ได้อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมตลอดเวลาที่โดยที่ไม่เจอใครเลยเราต้องออกไปข้างนอกเราต้องไปนู่นไปนี่แนวโน้มอะยังไงเราก็ต้องมีวัคซีนรุ่นใหม่แน่นอนวัคซีนที่มากระตุ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย เราฉีดวัคซีนที่ป้องกันตายไปก่อนแต่เกิดสมมติว่าถ้าเราฉีดแล้วเราติดโรคฉีดแล้วมันก็จะไม่รุนแรงดีที่สุดคือไม่ติดนะครับแต่อย่างน้อยจะฉีดแล้วอย่างน้อยเราก็มีโอกาสที่เราจะเข้า ICU ป่วยหนักมันก็จะน้อยลงไม่ถึง 10%